Exit ตอน นามนี้ท่านได้แต่ใดมา วงเล็บภาษาท้องถิ่น ฮาบ่ใจ้ลาว กลับมาอีกแล้วครับ ติ๊ดหนูผู้มาพร้อมกับเสียงไก่ขัน คลิปนี้อยู่ในคลิปชุด Exit นะครับ คำตอบจากประวัติศาสตร์ คลิปนี้ผมจะเล่นคลิปตามกระแสสักนิดนึงครับ เพราะว่าเลี่ยงไม่ได้นะ คลิปนี้หลายๆ คนอาจจะเคยได้เห็นกระแสดราม่าในตอนครับ เกี่ยวกับการเคลมเพลงลาวดวงเดือนของดีเจทางฝั่ง สปป.ลาวครับ เพลงที่ขึ้นต้นด้วยลาวต่างๆ ท่านว่าเป็นเพลงที่ศิลปินลาวในอดีตครับเป็นผู้รจนาไว้ ทั้งๆ ที่มันมีหลักฐาน มีการจดบันทึกที่แน่ชัดนะครับ ว่าเพลงลาวดวงเดือนนั้นถูกประพันธ์โดยใคร ประพันธ์ให้ใคร และเหตุใดจึงประพันธ์เพลงลาวดวงเดือนนี้ขึ้นมาครับ เป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมทางด้านความรักครับ ของเจ้าชายฝั่งใต้กับเจ้าหญิงฝั่งเหนือ ที่ถูกกีดกันโดยผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายครับ หากว่าใครสนใจเรื่องของต้นกำเนิดเพลงลาวดวงเดือนครับ อยากให้ไปศึกษาในประวัติศาสตร์กระซิบนะครับ เพราะว่ามันมีเนื้อหาที่เข้มข้นทางด้านการเมือง ว่าเหตุใดครับ ทำไมผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายจึงพยายามจะกีดกัน ไม่ให้บ่าวสาวทั้งสองคนนั้นสมหวังกัน แต่ส่วนเนื้อหาในคลิปนี้ครับ ผมจะไม่มาเจาะลึกเกี่ยวกับเพลงลาวดวงเดือนนะครับ เพราะว่ามีผู้รู้หลายๆ คนนะตอบไขเรื่องที่มาและที่มาแห่งกำเนิดเพลงลาวดวงเดือนแล้ว แต่ที่ผมอยากจะมาทำคลิปนี้ ก็เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนมาชวนขบคิดครับ ว่าทำไมดีเจคนดังกล่าวรวมทั้งคนลาวอีกหลายๆ คน จึงคิดว่าเพลงลาวดวงเดือนหรือเพลงอื่นๆ ครับที่ขึ้นต้นด้วยลาวนั้น เป็นผลงานของครูบาอาจารย์คนลาวในอดีตที่เป็นผู้รจนาไว้ ต้นกำเนิดของความคิดดังกล่าวต่างหากนะครับที่น่าสนใจว่าทำไมเขาจึงคิดเช่นนั้น นี่ต่างหากนะครับที่ผมอยากจะมาชวนขบคิดกันพูดคุยกัน เกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์รากเหง้าแห่งบรรพชน นี่เป็นรากเหง้าของบรรพชนผมและบรรพชนคนลาวในปัจจุบันครับ เพราะว่าเรามีบรรพชนร่วมกัน แต่เราแยกออกเป็นสองสาขา สาขาหนึ่งจะเป็นฝั่งล้านนา อีกสาขาหนึ่งจะเป็นฝั่งล้านช้าง แจ้งเตือนไว้ก่อนล่วงหน้าครับ ช่วงกลางๆ คลิปจะมีโฆษณาขายสินค้าของผมนะครับ หากใครสนใจก็เข้าไปดูในเพจนะครับ หรือว่าไม่สนใจก็เลื่อนข้ามก็ได้ อันที่จริงมันก็ยังไม่มีสินค้าขายในเพจนะครับ เพียงแต่เกริ่นไว้ก่อนล่วงหน้าครับ เพื่อในอนาคตจะนำสินค้าของตัวเองมาลงในเพจ เพื่อเพื่อนฝูงพี่น้องหรือว่าแฟนคลับคนไหนสนใจครับ จะได้เข้ามาอุดหนุนเพื่อสนับสนุนติ๊ดหนูกันได้ครับ โอเคครับ เข้าไปรับชมกันต่อครับผม ด้วยเหตุที่เรามีรากเหง้า มีบรรพชนร่วมกัน พร้อมกับมีการผสมของผู้คนที่ค่อนข้างจะคล้ายคลึงกัน แต่มีความแตกต่างกันในบางส่วนครับ เลยทำให้เรามีศิลปะวัฒนธรรมหลาย ๆ อย่างที่คล้ายคลึงกัน หากมองจากมุมมองคนภายนอก จะแยกไม่ออกระหว่างคนเมืองกับคนลาว แต่หากมองจากมุมมองคนภายใน จะเห็นได้เด่นชัดถึงความแตกต่างระหว่างคนเมืองและคนลาว จุดยืน มุมมอง เวลา สิ่งเหล่านี้ต่างหากนะครับ ที่เป็นพอยต์ทำให้ความรับรู้และความเข้าใจของเรานั้นแตกต่างตามช่วงเวลา อยากจะให้สังเกตภาพนี้นะครับ ภาพที่ผมนำมาใช้เป็นปกคลิปนี่แหละ ภาพนี้มีความท้าทายอยู่นะครับ ซึ่งภาพเนี้ยมีชื่อว่าภาพแม่ญิงลาวถ่ายขึ้นในสปป.ลาวเมื่อครั้งในอดีตนะครับ และมีหนึ่งคนในภาพนี้ที่ไม่ใช่แม่ญิงลาว เป็นแม่ญิงยวนเพียงหนึ่งเดียวนะครับ หากว่าคุณสามารถแยกคนยวนออกจากคนลาวได้จากการแต่งกายของผู้หญิงในภาพเนี่ย แสดงว่าคุณมีความเข้าใจพื้นฐานเรื่องของการแต่งกายความแตกต่างระหว่างลาวกับยวนได้ เพราะว่าลาวกับยวนมีความคล้ายคลึงกันค่อนข้างจะมากนะไม่ว่าจะเป็นการกินอยู่ การสร้างบ้านเรือน การแต่งกายรวมถึงภาษา จะมีความแตกต่างกันในส่วนของดีเทลรายละเอียดบ้างนิดๆหน่อยๆหากคุณสามารถสังเกตเห็นในความแตกต่างที่มันนิดหน่อยออกได้ แสดงว่าคุณมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับผู้คนและความแตกต่างระหว่างลาวกับยวนได้ดี หากมองในมุมมองคนนอกนะ ส่วนเฉลยก็จะไปเฉลยกันท้ายคลิปนะครับ ว่าไหนเป็นยวนไหนเป็นลาวนะ อยากให้โฟกัสกลุ่มชาติพันธุ์ยวนนะครับ เป็นกลุ่มชาติพันธุ์หลักและชาติพันธุ์พื้นฐานของกลุ่มคนล้านนาในอดีต และล้านนาในปัจจุบันนะครับ คนยวนนี่เองครับจะกลายมาเป็นบรรพชนของกลุ่มคนซึ่งเรียกตัวเองว่าคนเมืองครับ คนเมืองเกิดมาจากกลุ่มคนหลากหลายชาติพันธุ์ครับ รวมตัวกัน และเกิดชาติพันธุ์ใหม่ขึ้นมา โดยนิยามตัวเองว่าคนเมือง คนเมืองมีความหมายว่าผู้ซึ่งเจริญแล้ว เราเจริญเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมประเพณีขนบธรรมเนียม การจะเป็นคนเมืองก็ไม่ใช่เรื่องซับซ้อนนะครับ เป็นเรื่องอะไรที่เรียบง่ายมาก ขอให้คุณเข้า3ปัจจัยนะครับ กินข้าวนึ่งอู้กับเมืองตานก๋วยสลาก แค่นี้คุณก็เป็นคนเมืองได้นะครับ คนเมืองไม่ใช่เรื่องของชาติพันธุ์เผ่าพันธุ์ มันเป็นเรื่องของศิลปะประเพณีภาษาวัฒนธรรมครับ มันจึงเปิดกว้างให้กับทุกชนชาติครับทุกชนเผ่าสามารถเป็นคนเมืองได้ หากจะอ้างอิงในตำนานเรื่องลาวคนแรกนั่นคือปู่เจ้าลาวจกที่กำเนิดมาโดยโอปปติกะขึ้นมาเป็นมนุษย์ และกลับมาปกครองคนในบริเวณดอยตุง และแผ่ผายอำนาจเข้าสู่ที่ราบพะเยาเชียงราย นั่นเป็นเรื่องของตำนานครับ อาจจะมีจริงหรือไม่มีจริงไม่รู้ แต่ปู่เจ้าลาวจกถือว่าเป็นปฐมวงศ์ของราชวงศ์ละวะจังคราช แต่บุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงในเชื้อสายละวะจังคราชนั่นก็คือลาวเจืองหรือขุนเจือง ผู้แผ่อำนาจจากที่ราบพะเยาเชียงรายขึ้นไปยังเชียงรุ่งเชียงตุง แล้วยาวไกลไปจนถึงเมืองแถนหรือเขตเดียนเบียนฟูณปัจจุบัน ขุนเจืองจึงแผ่ผายส่งลูกหลานเข้าไปปกครองยังเมืองต่างๆ แล้วใช้คำนำหน้าว่าลาวเป็นต้นมา ฉะนั้นคำว่าลาวใช้เฉพาะกับกลุ่มผู้นำ leader เจ้าเมือง ไม่ใช่คนทั่วไปจะใช้คำว่าลาวนำหน้าได้ ลาวคนสุดท้ายในหน้าประวัติศาสตร์ในเขตเชียงแสนนั่นคือลาวเมง พ่อของพญามังลาย ต่อมาพญามังลายได้ขยับลงมาทางใต้สามารถเอาชนะพวกมอญหริภุญชัยได้ รับอิทธิพลของมอญเข้าไป จึงเปลี่ยนคำว่าลาวมาเป็นคำว่าพญา นี่คือจุดพลิกผันระหว่างจากลาวมาเป็นพญาในอาณาจักรล้านนา ต่อมาอีก 57 ปี พระเจ้าฟ้างุ้มได้ก่อตั้งอาณาจักรล้านช้างล่มขาวเป็นผลสำเร็จ เมื่อเราลูกหลานของลาวเจือง สามารถก่อตั้งอาณาจักรล้านช้างกับล้านนาขึ้นมาได้ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่แตกต่างของกลุ่มคนทั้งสองฝั่งโขง อาณาจักรล้านช้างเริ่มขยับขยายและโอนถ่ายผู้คนลงไปทางใต้ ผสมผสานกับผู้คนในเขตสีโคกตะบองในอดีต แล้วได้รับอิทธิพลทางด้านศิลปะวัฒนธรรมจากเขมรเข้ามา จึงก่อให้เกิดกลายเป็นคนลาวในปัจจุบัน อาณาจักรล้านนาฝั่งตะวันตกของลุ่มน้ำโขง ได้ขยับขยายอำนาจลงมาทางตอนใต้ มาดูดกลืนพวกหริภุญชัยที่อยู่ตามลุ่มน้ำปิงและวัง นั่นคือลำปางและลำพูน เป็นพวกมอญได้รับอิทธิพลมอญดั้งเดิมเข้าไป และแพร่ขยายเข้าไปตามยมน่าน ได้รับอิทธิพลของขอมที่ส่งต่อมาจากสุโขทัยเข้าไป จึงกลายมาเป็นกลุ่มคนล้านนาในยุคแรก และในยุคสมัยนี้นี่เองที่คนตามลุ่มน้ำเจ้าพระยา เริ่มรู้จักคำว่าลาวในฐานะผู้คนหรือกลุ่มคน ผู้ก่อตั้งสร้างบ้านเมืองสร้างรัฐอยู่เหนือเมืองสุโขทัยขึ้นไป ด้วยเหตุที่ล้านนาและอยุธยาเป็นอาณาจักรที่ติดกัน จึงมักจะกระทบกระทั่งกันหลายครั้งโดยเฉพาะศึกแย่งชิงสุโขทัย จึงก่อให้เกิดภาพจำความเป็นลาวให้กับอาณาจักรล้านนา เกิดมาจากวรรณกรรมลิลิตยวนพ่าย เป็นวรรณกรรมที่เทิดทูนพระเกียรติกษัตริย์อยุธยา ยวนในที่นี้หมายถึงลูกหลานขุนเจืองที่อยู่ในแคว้นโยนก อยู่ทางที่ราบพะเยาเชียงราย แต่ณช่วงเวลาดังกล่าว ศูนย์กลางอาณาจักรมันมาตั้งเชียงใหม่ แต่ในภาพจำของคนอยุธยายังคิดว่ากลุ่มดังกล่าวเป็นลูกหลานของลาวเจืองเป็นคนลาว ถึงแม้จะย้ายราชธานีมาตั้งราชวงศ์มังราย แต่ก็มองภาพกลุ่มคนดังกล่าวว่าเป็นลาวอยู่ดี วรรณกรรมลิลิตยวนพ่ายจึงเป็นเหมือนหมุดหมายสร้างความเป็นลาวให้กับคนล้านนา และถูกตอกย้ำโดยวรรณกรรมขุนช้างขุนแผน เมื่อพระพันวษาสั่งให้ขุนแผนขึ้นไปตีเมืองลาว ไม่ใช่ขุนแผนจะขึ้นไปตีเวียงจันทน์นะครับ แต่ขุนแผนขึ้นมาตีเชียงใหม่ นั่นคือภาพจำในยุคต่อมาว่าลาวหมายถึงล้านนาเชียงใหม่ ไม่ได้หมายถึงนครหลวงเวียงจันทน์ ในเวลาต่อมาเมื่อสิ้นราชวงศ์มังราย พวกพม่าเข้ามาปกครองโดยใช้วัฒนธรรมพม่าแพร่เข้ามาในพื้นที่อาณาจักรล้านนาเดิม ทำให้ผู้คนได้รับอิทธิพลของมอญพม่าเข้าไปค่อนข้างจะมาก ทั้งวรรณกรรมภาษาและการเขียน และในช่วงนี้เองที่ล้านนาถูกตัดออกเป็นสองส่วน ระหว่างล้านนาฝั่งเหนือและฝั่งใต้ มีศูนย์กลางอำนาจอยู่ที่เชียงแสนกับเชียงใหม่ ในสมัยกษัตริย์พม่าชื่อว่าอันเนาะ
แวะพักชมโฆษณาสักแป๊บนะครับ เป็นโฆษณาขายสินค้า เพื่อจะหารายได้เข้าเพจเข้าช่องครับ เพื่อจะเลี้ยงดูตัวเองนะ อีกหนึ่งชนิดสินค้าที่อยากจะนำเสนอครับ เข็มขัดหนังวัวแท้ครับหาซื้อได้ในเพจผมนะครับ ถึงแม้ว่าฝีมือจะมีทาสีทาขอบเลอะบ้างนิดหน่อยครับแต่สิ่งหนึ่งที่รับประกันได้แน่นอนคืออึดถึกทนแน่นอน รับประกันอายุงานไม่ต่ำกว่า5 ปีนะ เพราะว่าผมใช้หนังวัวแท้นะครับแล้วก็ทากาว อัดแล้วก็เย็บเก็บขอบ หนังวัวจะหนาถึง3 ชั้นนะครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบอึดถึกทน หากว่าสนใจอยากจะสนับสนุนติดหนูอยากจะสนับสนุนช่องติดหนูให้อยู่ต่อไปนะครับก็ช่วยสนับสนุนซื้อสินค้าของติดหนูนะครับผ่านช่องติดบ้านสวนนะครับผมก็เอาสินค้าผม ลงขายในเพจของผมนะครับลงในช่องของผมเพื่อเป็นการสนับสนุนหารายได้ครับหาตังค่าน้ำมัน ในการออกไปค้นหาประวัติศาสตร์ในการออกไปค้นหาเรื่องราวต่างๆลืมไหมครับ ราคาเส้นละ300 บาท ลงขายในหน้าเพจนะครับ หากว่าใครซื้อทางออนไลน์นะครับก็จะราคา330 บาทรวมค่าส่งนะครับ จะซื้อกี่เส้นครับก็คิดค่าส่ง30 บาท เส้นเดียวก็30 บาทในค่าส่งครับ จะซื้อ2 เส้น3 เส้นก็คิดค่าส่ง30 บาทครับ ขอให้ได้ค่ากล่องค่าน้ำมันสักนิดนึง ตอนขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งของก็พอใจแล้วราคาใครมาซื้อหน้าร้านนะครับ ก็มาคุยกันได้ต่อรองก็ได้ครับพบปะทักทายก็ได้ครับหากว่าอยากจะสนับสนุนช่องติดหนูอยากจะสนับสนุนติดหนูให้ได้สร้างผลงานต่อไป ก็ช่วยอุดหนุนสินค้าติดหนูด้วยนะครับ โอเคครับฝากสินค้าติดหนูด้วย
นับแต่นั้นเป็นต้นมาล้านนาฝั่งเหนือและฝั่งใต้ก็แยกกันปกครองเป็นเอกเทศมาอย่างยาวนาน จุดเปลี่ยนแปลงและการก่อกำเนิดคนเมืองในยุคใหม่มันเริ่มต้นขึ้นที่พม่ามีการเปลี่ยนแปลงกันภายใน พม่าเกิดราชวงศ์ใหม่กันเกิดขึ้นนั่นคือราชวงศ์คองบอง ราชวงศ์คองบองตรงกันกับปลายสมัยอยุธยา กรุงธน และกรุงเทพ ราชวงศ์คองบองเน้นการขยายอำนาจด้วยกำลังการทหาร มีการปกครองอย่างเข้มงวดด้วยระบบทหาร กวาดต้อนผู้คนไปทำสงครามหลายครั้งไม่ว่าจะการทำสงครามตีอยุธยาหรือทำสงครามปกป้องพม่า จากราชวงศ์ต้าชิง ผู้คนเริ่มเบื่อหน่ายในการทำสงครามอยู่กันอย่างไม่สงบสุขผนวกกับ เจ้านายท้องถิ่นมีความขัดแย้ง กับขุนนางพม่าที่ส่งเข้ามาปกครอง ขุนนางท้องถิ่นในลำปางเชียงใหม่ลำพูนก็เลยปันใจออกห่างหวังจะฟื้นม่าน ด้วยการแปรพักหันไปสวามิภักดิ์พระเจ้ากรุงธนหรือว่าพระเจ้าตาก ในช่วงเวลานั้นพระเจ้าตากยกทัพขึ้นมา ปราบเจ้าพระฝางที่เมืองสว่างคบุรีนั่นคืออุตรดิตถ์ในปัจจุบัน ในการแปรพักครั้งนั้นขณะกำลังรอทัพหนุนจากพระเจ้าตาก เมืองเชียงใหม่ก็ถูกล้อมตี โดยทัพจากเมืองเชียงแสน ผู้คนและถูกกวาดต้อนไปเป็นอันมากทำให้เมืองเชียงใหม่กลายเป็นเมืองร้าง ถึงแม้ว่าการเริ่มต้นของการฟื้นม่านในช่วงแรกจะไม่ราบรื่นแถมยังสูญเสียผู้คนในพื้นที่แอ่งเชียงใหม่และลำพูนไปเป็นอันมาก แต่ด้วยเหตุผลนี้เอง จึงเป็นต้นเหตุก่อให้เกิดคนเมืองในยุคปัจจุบันนั้นเกิดขึ้น เมื่อกลุ่มของพญากวิละและพญาจ่าบ้านได้รับแรงสนับสนุนและทัพหนุน ของพระเจ้าตากที่นำโดยพญาจักรีและพญาสุรสีเดินทางมาถึงก็สามารถเข้ายึดเมืองเชียงใหม่ได้เป็นผลสำเร็จแถมยังขับไล่พวกพม่าเข้าไปอยู่ในเขตล้านนาทางตอนเหนือนั่นคือเมืองเชียงแสน ในเวลาต่อมาได้เข้าร่วมกันตีเมืองเชียงแสนจนเมืองเชียงแสนแตกขับไล่พม่าข้ามลำน้ำโขงไป ด้วยเหตุที่แอ่งเชียงใหม่และลำพูนผู้คนค่อนข้างจะบาง พญากวิละก็ต้องเกณฑ์คนลำปาง500ครัวเรือนเพื่อไปสร้างบ้านสร้างเมืองอยู่ที่เมืองป่าซางก่อนเป็นอันดับแรกเพื่อเป็นการซ่องสุมผู้คนและรวบรวมผู้คนซึ่งหลงเหลือในพื้นที่เมืองลำพูนเดิมเข้ามาผนวก จนมีกำลังคนมากพอเข้าไปสร้างบ้านแปลงเมืองที่เมืองเชียงใหม่ พญากวิละใช้เวลารวบรวมผู้คนและซ่องสุมอยู่หลายปีจนกำลังเริ่มแข็งแกร่งจึงคิดแคมเปญเก็บผักใส่ซ้าเก็บข้าใส่เมือง โดยพื้นที่ที่เป็นเป้าหมายแรกเฟสแรกนั่นก็คือ พื้นที่ในลุ่มน้ำกกอิงในเขตที่ราบพะเยาเชียงราย ไปกวาดต้อนเอาผู้คนผู้มีเชื้อสายยวนเข้ามาในพื้นที่ คนกลุ่มแรกที่ถูกกวาดต้อนมาถูกนำมาไว้ที่นครลำปางทดแทนประชากรเดิมที่ขาดหายจากการทำสงคราม ในเฟสที่2ข้ามน้ำโขงขึ้นไปตีลำน้ำแม่ทาและลำน้ำแม่สายขึ้นไปตีตามเมืองต่างๆกลุ่มคนเหล่านั้นเรียกตัวเองว่าไทยไม่ว่าจะเป็นไทยลื้อไทยเขินไทยยอง รวมถึงไทยใหญ่ กวาดต้อนเอาผู้คนที่เรียกตัวเองว่าไทยเข้ามาในเขตพื้นที่ลำปางลำพูนและเชียงใหม่ จึงเปรียบเสมือนหม้อกระทะขนาดใหญ่ที่จะหล่อหลอมผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์ให้กลายเป็นหนึ่งเดียว โดยที่มีกลุ่มชนชั้นผู้นำมาจากคนในจังหวัดลำปางหรือเมืองลำปางเดิมในอดีตคนกลุ่มนี้จะได้เลือกอยู่ในทำเลที่ดีที่สุดนั่นคือทำเลในตัวเมือง ส่วนเมืองลำปางก็อยู่ในเขตทั้งเมืองเก่าและเมืองใหม่ในพื้นที่เชียงใหม่และลำพูนก็อยู่ในเขตตัวเมืองในเชียงใหม่คนที่ย้ายไปจากลำปาง500คนที่ป่าซางจะได้รับทำเลที่ดีที่สุดนั่นคือ ภายในกำแพงเมืองชั้นแรกก่อนจะเข้าตัวเวียงนั่นคือบริเวณที่เป็นประตูท่าแพในปัจจุบันกลุ่มชนชั้นผู้นำในลำปางก็จะตั้งรกรากที่อยู่อาศัยณบริเวณนั้นเพราะใกล้ท่าน้ำและอยู่ภายในกำแพงเมืองนี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของนิยามคำว่าคนเมืองเนื่องจากในช่วงเวลาดังกล่าวบ้านเมืองไม่ค่อยสงบสุข กลุ่มผู้นำหรือกลุ่มคนชนชั้น leader มักจะอยู่ภายในกำแพงเมือง เพราะว่าได้รับการป้องกันอย่างดี ส่วนกลุ่มคนที่ถูกกวาดต้อนมา ก็จะอยู่ตามละแวกรอบๆเมือง ในช่วงเวลาดังกล่าวจึงเหมือนมีกลุ่มคนอยู่สองกลุ่มที่มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนั่นคือกลุ่มคนท้องถิ่นเดิมที่อาศัยอยู่ภายในตัวเมือง กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มชนชั้นผู้นำผู้กุมอำนาจ กับกลุ่มคนผู้มีจำนวนมากกว่าอาศัยอยู่นอกเมือง แต่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ และด้วยความต่างระหว่างคนในเมืองกับคนนอกเมืองเนี่ยครับทำให้ความหมายของคำว่าคนเมืองเนี่ยมันเปลี่ยนไป จากแต่เดิมความหมายตามรูปศัพท์ มันหมายถึงเพียงแค่คนที่อยู่ในเมือง มันถูกนำมาตีความใหม่คำว่าคนเมืองจึงเท่ากับผู้ซึ่งเจริญแล้วผู้ซึ่งมีอารยธรรมที่สูงส่ง เหตุผลก็เรียบง่ายมากครับ กลุ่มคนเมืองในยุคต้นต้องการเชิดชูวัฒนธรรมของตัวเอง เพื่อเนิบวัฒนธรรมของชนเผ่าต่างๆ ที่ตัวเองนั้นไปกวาดต้อนมา เพื่อให้ง่ายในการปกครอง นั่นคือจุดเริ่มต้นและจุดกำเนิดของนิยามคำว่าคนเมือง แต่การเจริญเติบโตขึ้นมาเริ่มต้นขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 เมื่อพม่าสูญเสียอำนาจให้กับอังกฤษ ด้วยเหตุนี้ทำให้การทำสงครามกับพม่าไม่มีอีกต่อไป การเฝ้าระวังจากศึกภายนอกนั้นไม่มี ผู้คนเริ่มขยับขยายจะเริ่มเติบโตขึ้นผนวกกับนโยบายของรัชกาลที่ 4 ส่งเสริมให้ผู้คนนั้นขยายครอบครัว มันจะมีการออกไปตั้งรกรากยังที่ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นคนนอกเมืองหรือคนในเมือง ก็ขยับขยายออกไปตั้งหมู่บ้านต่างๆ มันจึงเกิดการผสมผสานกันของศิลปะวัฒนธรรมและผู้คน ในการก่อร่างสร้างวัฒนธรรมคนเมืองในช่วงยุคต้น ก็จะมีการแบ่งเปิ้นแบ่งตั๋วแบ่งคิงแบ่งฮาแบ่งเขาแบ่งเราอยู่ แต่มันจะเปลี่ยนไปในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงการปกครอง การปฏิรูปการปกครองในสมัยรัชกาลที่ 5 นำพากลุ่มผู้ปกครองและกลุ่มคนกลุ่มใหม่เข้ามาจากลุ่มน้ำเจ้าพระยา คนกลุ่มพวกนี้ผิวสีเข้ม กินแกงกะทิ กินข้าวเจ้า ที่สำคัญอู้กำไทย ซึ่งมีความแตกต่างกับกลุ่มคนท้องถิ่นได้อย่างชัดเจน ที่สำคัญกลุ่มผู้ปกครองจากลุ่มน้ำเจ้าพระยา ขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับชาติพันธุ์ที่แตกต่าง เขานิยามเราด้วยการรับรู้เดิมของบรรพชนของเขา ว่าเราเป็นลาว ทั้งๆที่ในช่วงเวลาดังกล่าว ลาวในพื้นที่แทบว่าจะมีน้อยมากๆ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเมืองไตลื้อ ไตเขิน ไตยอง ไตใหญ่ กลุ่มชาติพันธุ์ดังกล่าวล้วนไม่ได้ข้องเกี่ยวอะไรโดยสายเลือดหรือโดยวัฒนธรรมกับชาติพันธุ์ลาวเลย แต่ถูกเหมารวมว่าเป็นลาวก็เลยเกิดความไม่พอใจ บางครั้งก็เกิดการทะเลาะวิวาทกันขึ้นในกลางตลาดก็มีอยู่หลายครั้ง เนื่องจากถูกหาว่าเป็นลาว ด้วยเหตุของการสับสนทางด้านชาติพันธุ์นี่เอง มันเลยทำให้ก่อกำเนิดเพลงลาวดวงเดือนกันเกิดขึ้น เนื่องจากผู้ประพันธ์ก็มีความเข้าใจว่า คนเมืองเหนือนั้นเป็นลาว ความเข้าใจผิดทางชาติพันธุ์สืบเนื่องยาวนาน จากสมัยการปกครองแบบระบบกษัตริย์เข้าสู่สมัยการปกครองระบบประชาธิปไตย กลายเป็นปมในใจให้คนเมืองเหนือเกือบทุกคน ในการเปิดประชุมสภาครั้งแรกของประเทศไทย สส.ศิปกาศจากจังหวัดเชียงใหม่ได้มีโอกาสขึ้นแถลง หนึ่งในถ้อยคำแถลง ที่อัดอั้นตันใจคนเมืองเหนือมานาน นั่นก็คือ เราไม่ใช่ลาว เราคือคนไทยเหนือ และเป็นคนไทยเฉกเช่นทุกคนในแผ่นดินนี้ คำประกาศนี้มันแสดงออกถึงความไม่พอใจของคนเมืองเหนือ ที่ถูกเรียกว่าลาว เพราะถูกเรียกว่าลาวก็เท่ากับการขุดเอารากเหง้าบรรพชนมาล้อกัน การถอดถอนความเข้าใจผิดทางด้านชาติพันธุ์มันเริ่มทุเลาเบาบางลง จากการสนับสนุนของภาครัฐบาลที่ส่งเสริมให้มีการศึกษาทั่วราชอาณาจักร พูดไปแล้วก็ดังตลกร้ายครับ ผู้คนจากลุ่มน้ำเจ้าพระยาเลิกเรียกเราคนเมืองว่าลาวสักทีนะ แต่ผลกระทบจากการจัดการศึกษาแบบรวมศูนย์ทำให้เราต้องเรียนประวัติศาสตร์กระแสหลักนะครับ เราเรียนประวัติศาสตร์สุโขทัย อยุธยา กรุงธน กรุงเทพ เพื่อหล่อหลอมผู้เรียนทุกคนครับ ให้กลายเป็นคนไทยที่มีสำนึกเดียวกัน โดยต้องละทิ้งสำนึกแห่งบรรพชนของตนเองไป ยกตัวอย่างจากประสบการณ์คนที่มีอายุเลยหลักสี่ไปนะครับ ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนตอนเป็นเด็กนะครับ เวลาเราไปโรงเรียนจะถูกครูบังคับให้พูดภาษาไทยในโรงเรียนนะครับ หากพูดภาษาท้องถิ่นจะถูกไม้เรียวนะครับ ตั้งแต่ประถมม.ต้นม.ปลายครับ ถูกบังคับอย่างเช่นนี้มาตลอดเลย ตอนเป็นเด็กก็ไม่เข้าใจครับว่ามันจะส่งผลอะไรครับ เพราะหลังจากเลิกเรียนครับ ทั้งครูภารโรงทุกคนครับ ก็กลับมาพูดกำเมืองกันหมดเลย พอถึงปัจจุบันครับ เห็นผลกระทบนั้นได้อย่างชัดเจนนะ ยกตัวอย่างคนรุ่นแม่ผมนะครับ เน้นหนักการสื่อสารครับ เป็นภาษาท้องถิ่นนะครับ แต่สามารถฟังภาษาไทยส่วนกลางได้ พอมาถึงรุ่นผมครับ คนเลข4เลข5นะ ก็จะฟังได้ทั้งส่วนกลางและท้องถิ่นครับ ทำได้ดีพอๆกัน ทั้งพูดและทั้งฟัง พอมาถึงรุ่นลูกครับ หลักเลข2เลข3ก็จะเน้นหนักไปทางภาษาไทยส่วนกลางละ ภาษาท้องถิ่นก็เริ่มใช้น้อยลง พอมาถึงรุ่นหลานครับ อายุหลักเลขหน่วยนี่แหละ ตอนนี้ลูกหลานเราไม่พูดภาษาท้องถิ่นแล้วนะครับ เน้นหนักไปทางพูดภาษาไทยส่วนกลาง เป็นพูดภาษาไทยกลางเป็นหลัก มันคือการกลืนทางด้านวัฒนธรรมครับ ผ่านการศึกษา ผ่านสื่อบันเทิงและสื่อต่างๆครับ ปัญหานี้เกิดทั่วฟ้าเมืองไทยครับสำหรับกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มน้อยต่างๆ สิ่งเดียวที่เราพอจะทำได้ครับ นั่นก็คือปลูกฝังให้เขารู้ถึงรากเหง้าแห่งบรรพชนครับ ว่าเราเป็นใครมาจากไหนมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงครับ ส่วนว่าเขาจะเปลี่ยนไปเป็นยังไง นั่นก็เป็นเรื่องของอนาคตครับ หากว่าวันหนึ่งเขาตื่นรู้ทางด้านวัฒนธรรมรากเหง้าแห่งบรรพชน เขาก็จะกลับมาสู่ อ้อมกอดแห่งวิญญาณบรรพบุรุษเอง ผมคิดคำพูดเท่ๆนี้ได้ยังไง อ้อมกอดแห่งวิญญาณบรรพบุรุษ ก็โอเคนะ ช่วงท้ายนี้ก็มาเฉลยภาพที่ถามไว้ต้นคลิปครับ ว่าใครเป็นคนยวนในกลุ่มผู้หญิงลาวนี่นะครับ คนยวนกับคนลาวครับ จะใส่ซิ่นต่างกันนะครับ คนยวนคนล้านนาครับใส่ซิ่นลายขวาง คนลาวใส่ซิ่นลายตั้งครับ เสื้อผ้าและลวดลายที่ปรากฏบนผืนผ้าครับ ในอดีตมันเป็นมากกว่าเครื่องนุ่งห่มนะครับ หรือสิ่งสวยงาม มันเป็นเครื่องหมาย บ่งบอกถึงชนเผ่าหรือชาติพันธุ์ รวมไปถึงสถานะทางสังคมครับ หวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นประโยชน์ครับ เกี่ยวกับไขความกระจ่างในคำว่าลาวในสังคมไทยครับ เพราะว่าในสังคมไทย แต่ละยุคแต่ละสมัยครับ เราบัญญัติคำว่าลาวกับกลุ่มชนที่แตกต่างกันนะครับ โอเคครับ ช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอบอกว่า ไหว้สาลาก่อนแล้วครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปครับผม